สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาโหในคลิปนี้นะจ๊ะแอดมีประเด็นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับแบรนด์ Celine กับน้องลิซ่าของเรานั้น มาแฉเอ้ยไม่ใช่ มาเล่าสู่ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าน่าจะมีข้อความจากชาวจีนหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆดูดิตัวอักษรเนี่ยมันชาวจีนชัดๆเลยใช่ไหมแล้วก็มีการเขียนไว้ด้วยว่า @lily's tweet ด้วยนะจ๊ะโดยเขาได้ออกมาเผยความลับอะไรบางอย่างที่เราก็น่าจะพอคาดเดากันได้ แต่นี่ก็เป็นการ confirm ว่าที่หลายๆ คนคิดเนี่ยมันถูกต้องแล้วจ้าเพราะเขาเขียนว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่า Celine เนี่ยทำการส่งผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแบบเวลาออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆก็ส่งให้น้องลิซ่าตลอด ผ่านการประชาสัมพันธ์เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว แต่น้องของเราเนี่ยก็ซื้อสินค้าที่น้องชอบมากมายเช่นกัน ในฐานะที่น้องเป็น global brand ambassador นะ เธอก็ได้รับส่วนลด แต่น้องไม่ใช้จ้า เขาบอกว่าน้องไม่ใช้ประโยชน์จากมันนะ แล้วน้องเนี่ยก็จ่ายเต็มราคากันด้วย เชื่อว่าลิซ่าเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยและไม่ต้องการส่วนลดนั่นเองนะ อันนี้เขาเขียนเองนะแอดไม่ได้พูด แต่นี้มันก็เป็นพฤติกรรมของคนรวยไงนะจ๊ะ
Like
อานาก็ขำไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ ก็เพราะว่าลูกสาวของเรานั้นชอบแบรนด์นี้ตั้งนานแล้วจ้ะ ก่อนที่จะมาเป็น global brand ambassador ด้วยซ้ำนะ ชอบทั้งความเป็นพ่อเฮดีสลีมาน ชอบทั้งตัวแบรนด์ที่มีความเท่ผสมความ cool แล้วก็ออกมาเป็นตัวตนที่มีความเซ็กซี่ได้อย่างลงตัวนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่ถ่ายทอดความเป็นตัวตนของน้องลิซ่าได้ชัดเจนที่สุดแบรนด์หนึ่งแล้วน้องลิซ่าก็เลือกใส่มาตั้งนานแล้วนั่นเองนะ พอมาเป็น global brand ambassador นี่ก็ใส่ไปแบบจัดเต็มทั้งตัวเลยนะหนึ่งกรบนะจ๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้า ถึงในช่วงหลังๆเนี่ยจะมีการสลับไปใส่แบรนด์นั้นแบรนด์นี้บ้างอ่ะเปลี่ยนแบรนด์กันบ้างนะจ๊ะก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราเนอะจะให้ใส่แบบเดียวไปตลอดชีวิตมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะจ๊ะก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันไปทำให้แบรนด์นู้นแบรนด์นี้เนี่ยได้อานิสงส์ขายดีไปอีกนะเพื่อนๆนะซึ่งจะสังเกตเลยว่าช่วงนี้ที่น้องลิซ่าเงียบไปเนี่ยแบรนด์นู้นแบรนด์นี้หรือบางคนเนี่ยเขาก็จะออกมาเล่าเรื่องที่น้องลิซ่าเคยไปทำที่นู่นที่นี่อย่างเมื่อวานก็มีน้องลิซ่ากินยาเพราะป่วยหนักแต่น้องลิซ่าก็ยังสู้ชีวิตบนเวทีให้เหมือนไม่รู้สึกป่วยได้ดูไม่ออกเลยอะไรเงี้ยหรือจะเป็นวันนี้ที่แบบอุ้ยน้องลิซ่าซื้อของด้วยตัวเองมาตลอดไม่ใช้ส่วนลดไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์พิเศษอะไรแต่ก็ยอมรับว่าอาจจะมีของบางอย่างที่ส่งไปให้น้องลิซ่าถึงที่บ้านก็มีการอาจได้จับจ่ายใช้สอยกันไปตามปกตินะจ๊ะก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเราเป็น global brand ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนที่เป็น global brand ด้วยกันนั่นเองนะจ๊ะว่าเฮ้ยนี่ซื้อจริงนะจ๊ะซื้อแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะหลายๆชิ้นไม่ได้ได้ฟรีนะจ๊ะแต่ซื้อเองกับมือด้วยนั่นเองนะเพื่อนๆนะต้องบอกว่าน่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่นเองนะจ๊ะอ่ะและในแอดก็มาแล้วนะจ๊ะจะมีประเด็นอีกเรื่องมาฝากกันด้วยนะครับก็คือ Twitter ที่เขาชื่อว่า Audacy นะครับซึ่ง Audacy เนี่ยตอนแรกๆแอดก็เอ๊ะมันคืออะไรนะเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็น radio.com นะเป็นคล้ายๆสถานีวิทยุหรือเป็นอะไรประมาณนั้น ซึ่งตอนนี้เขาก็มี Twitter ของเขาก็ออกมาทำโพลอะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจมากๆ โดยคนที่ติดโพลในรอบนี้เนี่ยไม่มีศิลปินเกาหลีเลย แล้วก็มีน้องลิซ่าเป็นศิลปิน K-pop เพียงคนเดียวใน list นี้ นอกนั้นก็เป็นนักร้องระดับโลกกันหมด ซึ่งเขาก็เขียนว่าแบ่งพายฟักทอง และแอปเปิลที่เพิ่งเก็บมาสดๆ ใครกำลังจะไปปิกนิกในฤดูใบไม้ร่วง อารมณ์เหมือนว่าเป็นการชวนว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเลือกได้เนี่ยคุณจะไปปิกนิกกับใครใน8คนนี้อารมณ์นั้นนะเพื่อนๆ และน้องลิซ่าของเราไปติดอยู่กลางดงนักร้องระดับโลกซึ่งชื่อแต่ละคนถ้าพูดชื่อไปเนี่ยเพื่อนๆจะต้องอึ้งอ้าปากค้างเหมือนที่แอดขึ้นรูปไว้ตอนนี้นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็น SZA Harry Styles Miley Cyrus ชอนแมนเดส เอ็ดชีแรน น้องลิซ่าของเรา พี่เดรก หรือจะเป็นบิลลี่อาลิชด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ต้องเรียกว่าตัวพ่อตัวแม่ทั้งหมดเลยนะจ๊ะที่อยู่ใน list นี้ น้องลิซ่าของเราก็ตัวแม่เช่นกันจ้า เพราะตอนนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าน้องลิซ่าจะเลือกเดินทางไหนแบบชัดเจนแบบประกาศได้แบบจุกๆสักทีนะ ก็รอกันต่อไปนะจ๊ะ ถึงทุกคนจะรู้อยู่แก่ใจแล้วก็ตามนะเพื่อนๆ ในส่วนตัวแอดก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่ว่าน้องลิซ่าจะเลือกเดินทางไหนแอดก็จะติดตามสนับสนุนน้องลิซ่าในเส้นทางนั้นอย่างแน่นอนเลยล่ะจ้าเพราะมั่นใจในตัวเมนมากๆว่าเมนของเราเลือกเส้นทางไหนไม่เคยผิดหวังกันอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้นะจ๊ะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะมาฝากกันอีกอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้าและถ้าเกิดว่าใครนั่งอยู่บ้านเฉยๆนะรู้สึกว่าขี้เกียจออกไปซื้อของตามห้างก็สามารถกดลิงก์ Shopee อุดหนุนร้านเพื่อนแอดกันได้นะครับและการซื้อผ่านลิงก์นี้ก็เป็นการอุดหนุนแอดทางอ้อมกันด้วยนะครับฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปตัวเล็กๆคนนี้นะบ๊ายบาย